ก็ตอนนี้นะครับพี่ต่ายก็เตรียมตัวที่จะไปส่ง FC อำเภอห้วยราชนะของคุณแม่เตือนนั่นเองโดยรถที่คุณแม่เลือกใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับขาวมุกโดโรไมต์ใหม่ 899,000 บาทนั่นเองก็เรียกได้ว่าทำความสะอาดเรียบร้อยนะอันนี้ช่วยกันเป็นสักขีพยานนะทุกคนว่าเฮ้ยล้อมันเงาวับแล้วคือฝนตกเราไม่ได้ลักไก่นะเห็นไหมเนี่ย ตัวบันไดข้างเนี่ยก็แบบสะอาดเอี่ยมมากๆเลย นะรอบคัน เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยฝนตกเนี่ยทำไมรถเปื้อนจังไม่ได้เช็ดรถหรือเปล่า อันนี้ก็คือเรียบร้อยทุกอย่าง และตอนนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะหยุดแต่อย่างใดนะ ก็พยายามยื้อๆไว้แล้วนะมาชุดใหญ่กว่าเดิมอีก นี่เรียบร้อยกันชนเรียบร้อย เอาเดี๋ยวเดินทางก่อน การที่ต้องขับรถลูกค้าตากฝนก็เป็นอะไรที่สะเทือนใจเราอย่างมากเพราะว่าเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนั่นเอง แสนเศร้า เอานะเลิกดีนะครับชุ่มฉ่ำฉ่ำฟ้าฉ่ำฝนนะ ออกไปก็เขาเรียกว่า อยู่ร่มเย็นนะเราต้องคิดในแง่ดีนะนี่เห็นไหม ฉ่ำฟ้าฉ่ำฝน น้ำเป็นอะไรที่สำคัญนะครับเป็นอะไรที่สำคัญ น้ำให้ชีวิตนี่ เมื่อไปส่งรถลูกค้าเราล้างมาใหม่ๆล้างมาดีๆของเรา แต่ฝนตก ฟ้าฝนยังไม่เป็นใจซะเลย เราไปถึงบ้านลูกค้าแล้วมันจะสะบัดสะบอมไหมเนี่ย เขียวแล้วไป เอฟเฟกต์ รีบไปรีบมาไง คันที่เอาไปส่งวันนี้เป็นตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นะจ๊ะ ประมาณไม่เท่าไหร่ก็ถึงละ เอาไปจอดตรงไหนครับสวัสดีครับผม วีรอต้อนรับอบอุ่นมากเลย
ถึงบ้านเลย
ครับผมสวัสดีครับ โอ้แต่วันนี้ได้เหมือนกันนะ โอ้โหบ้านหรือบังครับเนี่ย อันนี้ให้แต่แนะนำการใช้รถกับใครครับ กับพี่เลยใช่ไหม
ครับผม
โอเคได้ครับผมเดี๋ยวแนะนำการใช้รถก่อนนะเดี๋ยวค่อยเซ็นเอกสารเนาะ อาจจะนั่นนิดนึงนะครับตัว เรามีสายยางไหมฮะ
สายยางฉีดเหรอ
อืม
ฉีดน้ำใช่ไหมครับ
ถ้าฉีดตอนนี้มันจะฉีดออกอยู่นะ ฉีดก่อนไหมแป๊บนึงมา อันนี้เราก็จะให้ลูกค้าฉีดล้างรถลูกค้าเองก่อนนะทุกคน <laughs> ไม่เสียดายไงเพราะว่าถ้ามันฉีดตอนนี้มันก็ยังออกไงถ้าเราไม่ฉีดตอนนี้มันก็ไม่นั่น แม่จ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรับประทานของดีนะคะ
ครับผม มาเดี๋ยวผมช่วยฉีดมา เรื่องการล้างนี่ถนัดอยู่แล้ว <laughs> ไม่มี
จูเปิดไหมจู ดูระวังรถปิดก่อนล้างก่อน
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งลูก
จูเช็ครถเลยจู เช็ครถ
เอามาช่วยกันล้าง ฟองน้ำอยู่ไหน <laughs> นี่ อุ้ยได้อะไรกินครับนี่ทำอะไรกิน
ขนมจีนน้ำยา
ขนมจีนน้ำยา ต้องอร่อยมากแน่นอนเลย
ใช่อร่อยมากเพราะว่าบอกคนทั้งหมู่บ้านเลย
บอกคนทั้งหมู่บ้านโอ้โหงานใหญ่เลยนะงานใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวล้างมันเสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง ไอ้ฝั่งเนี้ยเราก็ต้องฉีดอัดเข้าไปนะเดี๋ยวมัน ถ้าเปิดประตูมามันก็จะมีครับแต่ข้างบนมันไม่เปื้อนไง ไม่ได้เปื้อนมันเปื้อนแค่เฉพาะข้างล่าง แบบนึงสายยางมันสุดไอ้บุญยังก็มารับ สบายใจแล้ว อ่ะโอเคครับมาสบายใจละ <laughs> สล้าง
ตารางมาอย่างนี้
สล้างมาอย่างดี มาถึงจะมาดำปี้ดำปอดรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับไปเดี๋ยวแนะนำการใช้รถนะครับผมแนะนำการใช้กับใครเอ่ย
นี่เจ้าของ
ไหนครับผมมาตัว กุญแจนะครับกุญแจอันนี้ก็จะมีแค่2ดอกนะครับก็คืออันนี้คือไม่ได้มีเพิ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นมันจะมีเขาเรียกว่าไอ้ตัวพวกรหัสของมันอะเพราะฉะนั้นเก็บไว้ดีๆไอ้แผ่นเพจนี้ด้วยเผื่อกุญแจมันหายทีเดียว2ดอก
ครับผม ครับ
นะไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวรหัสของเรานะครับ แล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้าอันนี้เคยใช้กระจกไฟฟ้าไหมครับ
ครับผม
เคยใช้เนาะ
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นตัวปรับกระจกมองข้าง
ครับ
เลือกขวาเลือกซ้ายก่อนนะครับ
ครับ
เลือกขวาเลือกซ้ายก่อนแล้วก็ค่อยโยกเอา
ครับ
ตัวนี้ก็พับตัวนี้มันพับด้วยไฟฟ้านะ
ครับ
ลองกดดู เนี่ย
ครับผม
เวลาเราจะพับเราก็พับด้วยไฟฟ้า
อันนี้กระจกเปิดปิดได้ปกติเลยครับผม
ตัวนี้ประมาณสัก อีกสัก4 วัน 5 วันก็ได้
ครับครับได้
เนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวลองนั่งข้างในรถนิดหนึ่งนะ เนี่ยเวลาที่เราจะยกกระจกให้ปิดตัวกุญแจก่อน ปิดก่อนจะถอดหรือไม่ถอดก็ช่างแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะมีนี่อยู่
อืม
ดันเข้าหาตัว
อ๋อ
เนี่ยกระจก
มันจะค้างไว้
ใช่มันจะค้างไว้เราถึงจะยกอย่างนี้ได้
ใช่ครับ
เนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่ยกขึ้นอย่างนี้ถ้าเรานั่นเลยเดี๋ยวมันจะติดไอ้ตัวฝากระโปรง
ครับ จุ๊บในโทรศัพท์อ่ะ
อันนี้สภาพมันก็เห็นไหมเมื่อกี้ที่เราต้องฉีดไอ้ตรงนี้มันจะชอบมานั่นตรงเนี้ย แต่ในสภาพมันก็เหมือนใหม่นะทุกคน ครับผม เปิดบลูทูธเครื่องของเราเลยครับผม
ครับ
นี่เวลาที่เราจะเชื่อมต่อใช่ไหม
ไปถูกลอตเตอรี่กันปะ
อันนี้เลี้ยงไว้เองเลยเหรอครับเนี่ย อุ้ยไม่รู้จะไปเลี้ยงตรงไหน โอ้แต่ว่า
เลี้ยงทุ่งนา เลี้ยงทุ่งนาน่ะ
ยังไม่ได้ทำที่กั้นยังไม่ได้ทำรั้วอะไรเขาเลย <laughs>
ปล่อยอย่างนั้นแหละ ปล่อยอย่างนี้แหละ
ถ้าไปปล่อยนาคงจะไปแล้วแหละ <laughs> ไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้นานแล้วนี่
คงจะไปเลย
อันนี้ก็ทางลูกค้าก็ล้างเพิ่มล้างเพิ่มนะ อุ้ยแต่ว่าโล่งอกโล่งใจมากเลยที่มันสะอาดเหมือนเดิม ขับมานี่เศร้าใจตลอดทาง ก็ตอนนี้กำลังให้ลูกค้าเซ็นเอกสารที่เห็นด้านหลังนะครับของคุณพี่พิพัฒน์ก็เขาเรียกว่าเราคุยกันมาตั้งนานเพิ่งเห็นตัวจริงๆกันก็วันนี้
ค่ะ คุยแต่ในเฟซ
<laughs> บางทีลูกค้าไปโชว์รูมเซลล์หาย
ใช่
เป็นไงถูกใจ
ถูกใจ
สวยเซลล์ก็โล่งใจ
สวย
มันขาวมันสะอาดเหมือนเดิมแล้ว
<laughs> อ๋อมันเปื้อน
<laughs> มันเปื้อนไม่สบายใจ
ก็ว่าอยู่ว่าคุณต่ายน่าจะเอารถไปล้างไว้ให้แล้วนะแล้วฝนตกงี้ใส่เปื้อนอีกแน่นอน
ครับก็นี่แหละดีแล้วมีสายยางไปเดี๋ยวถ่ายรูปหน้ารถกันไปเตรียมเสร็จแล้ว อันนี้ดอกดาวเรืองใครจะไหว้ที่รถเอ่ย นี่รวยรวยเฮงๆนะครับเดี๋ยวเอาดอกดาวเรืองแขนก็ได้ละ
ครับ
อึบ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  มาเดี๋ยวเปิดให้ นี่เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ครับนี่ใส่ไว้ในรถเลยก็ได้นี่
ใช่ครับ
ครับความเจริญรุ่งเรืองมันจะได้วนอยู่ที่รถนี่แหละ <laughs> ใส่ไว้ข้างหน้าเดี๋ยวใส่ไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันหลุด เอา
ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮง
ร่ำรวยร่ำรวย อันนี้ก็แทนที่จะไปยืนถ่ายฝั่ง เอาแขวนตรงนี้เลยก็ได้ครับเนี่ย ครับ เอาตรงไหนแล้วแต่
ข้างในเลย
ข้างในเลยข้างในเลย มาแล้วก็ทีนี้ยืนหน้ารถเลยครับเตรียมถ่ายรูปครับผมมา
ถ่ายรูปไปใครจะไปถ่ายไปยายถ่ายรูป
มา จูถ่ายรูปแล้วลูก เออ จูไปด้วย
ไปถ่าย ถ่ายรูปมาแล้ว
ถือกุญแจกับถืออันนี้อย่างละคนครับเนี่ยแบ่งกันถือนะ
จูถือลูก
ถ่ายรูปด้วยกันครับถ่ายรูปด้วยกัน
ตึงล่างตึงล่างอ่ะ
อาชีพเรียนดีเนี่ย
ยืนตรงกลาง
การถ่ายเจ๊ดิ
เดี๋ยวให้ลูกค้าถ่ายก่อนเอาถ่ายก่อนก็ได้ครับ ไม่เข้าไปถ่ายด้วยกันครับ
โอ้น้องอยู่ช่วยเอออยู่
โอ้ยายกี่จองคลายตี
เอามองกล้องนู้นก่อนนะครับกล้องนู้นก่อนนะ
เต้เต้ หนึ่งสองสาม โอเค
ไป อีกรูปหนึ่ง
เอาเลยนะเอาเลย
เม็ดด้วยเม็ดด้วย
ตามอง
ตัวนี้ตัวนี้ เร็ว ชูนิ้วโอเค หนึ่งสองสาม อ้าวเริ่มเติม
เดี๋ยวกล้องตัวนี้นะครับ ไม่ถ่ายด้วยกันละครับ
ถ่ายด้วยกัน
นะ
ถ่ายทีหลัง
โอเคครับเดี๋ยวมองกล้องนะสุดหล่อมองกล้องลูกโอเคครับ1 2ครับ1 2รถใหม่กดไลค์แบบนี้ครับยอดเยี่ยมครับโอเค1 2ครับ1 2เรียบร้อยก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้รวยๆเฮงๆนะครับก็ถือว่าเขาเรียกว่า
นี่น่าจะมาวัดก่อนจะได้รวยๆอย่างนี้
อุ้ยเนี่ยงวดต่อไปก็มีหลายงวดเลยแม่จ๋า
มีหลายงวดอยู่
ครับนั่นแหละโอเคเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์นะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวกลับแล้วนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับรวยๆเฮงๆยินดีด้วย
เออเช่นกัน
ครับผม